สวัสดีครับวัยรุ่นครับพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบยางมือใหม่นะครับ อี พี ที่ สิบสาม นะครับ จากคลิปกบยางมือใหม่ อี พี ที่ สิบ นะท่านน้าหนวดจะไม่ผิดนะครับที่น้าหนวดทำคลิปค่อนข้างจะโคตรยาวและโคตรละเอียดเลยนะครับก็มีน้าท่านหนึ่งนะครับสอบถามกลับมานะครับว่าในคลิปเนี่ยไม่มีขั้นตอนการถอด โมนนะครับถอดถอดกบออกจากโมนน่ะนะครับอ่ะน้าหนวดก็ยอมรับว่าเออเราลืมไปนะครับข้ามขั้นตอนไปนิดนึงเพราะวันนั้นเราเราจะรอให้กบแห้งก็ไม่ได้อะเนาะอ่ะไม่เป็นไรครับคลิปนี้มาทำให้นะครับวิธีถอดกบออกจากโมนนะวิธีถอดกบยางเนี่ยออกจากโมนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เอาของจริงเลยนะครับตัวนี้คือตัวที่ขายจริงนะครับตัวนี้ขายให้นารินะนาริจาก ประจวบคีรีขันธ์นะครับอ่ะมาเนี่ยยังอยู่ในตะเกียบอยู่เลยอ่ะสดไม่สดล่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับก็ ทำการเอากบออกจากตะเกียบก่อนนะครับก็เนี่ยคัตเตอร์เนี่ยแหละนะครับปาดเข้าไปนะครับเนี่ยคัตเตอร์ปาดเข้าไปเออระวังมือด้วยนะ บอกเขาเนี่ย <laughs> ระวังมือนั้นหนวดด้วยไม่ใช่หรอก เออนะครับก็ปาดเข้าไปโดยรอบนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาตัดแต่งกันได้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าปาดไปอย่างนี้ก่อนอ่ะนะครับพอได้อย่างนี้ปั๊บถอด เอาติดอีกนิดนึงเอ๊ะติดอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยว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 เอาต้องเอาคัตเตอร์ตัดนะครับให้มันให้มันได้รอบนะครับ ตัดไปตัดไปอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วอ่าตอนนี้กบอยู่ในโมนแล้วนะครับนี่ กบอยู่ในโมนที่เป็นด้านในแข็งๆแค่นั้นเองวิธีการถอดไม่ยากเลยปิ้นดิเนี่ยเนี่ยปิ้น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 อย่างเงี้ยนะครับอ่ะเริ่มเลยนะครับก็เนี่ยปิ้นออกมาปิ้นออกมาปิ้นออกมาจากโมนเนี่ยถอดรูปออกมาง่ายๆแค่นี้เองนะครับเนี่ย พอถึงสุดๆแล้วก็ดึงออกมาอย่าให้มันปิ้นกลับไปนะเดี๋ยวดึงยากเออเนี่ยนี่โมนหลุดมาแล้ว เป็นไง เรียบร้อยไหม แค่นี้เองนะครับวิธีถอดกบออกจากโมนนะจบง่ายๆแค่นี้นะครับโอเคไหมครับนะนะนะท่านที่ถามมานะครับก็น้าหนวดถอดให้ดูแล้วนะครับถอดกบออกจากโมนตัวนี้เป็น โมนที่น้าหนวดปรับปรุงมาด้วยนะครับเนี่ยปรับปรุงมาแล้วนะครับเพิ่มปีกให้มันนะครับตัวล็อกเบ็ดนั่นเองนะครับอ้าวฝากด้วยละกันวัยรุ่นคลิปนี้คงไขข้อกระจ่างกับนานามือใหม่ที่สงสัยว่าถอดกบออกจากโมนยังไงนะอ่ะเอาลองไปทำกันดูแล้วกันนะครับแค่นี้แล้วกันคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยสั้นๆคลิปนี้ไม่ต้องยาวอะไรมากมายนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายปูนปูน